สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ pia nuch พักอยู่ที่ Good Ozone นะคะ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านค่ะ ทิวทัศน์สวยงามนะคะ แล้วก็ดูเพื่อนๆดูนะคะ ถ้าใครชอบความสงบสงบแล้วก็มาพักที่นี่ได้เลยนะคะ Good Ozone ค่ะ สมชื่อค่ะ อากาศดีค่ะ เดี๋ยวดูรอบๆนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยว pia nuch พาเข้าไปชมข้างในนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆดูสิ หมอกกำลังมาค่ะ Good Ozone นะคะ เดี๋ยว pia nuch จะถ่ายวิวให้ดูรอบๆค่ะ ใครต้องการ private นะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ เจ้าของน้องเขาน่ารักมากเลย บริการทุกระดับประทับใจค่ะ ราคาเป็นกันเองด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องพักนะคะ ว่าจะสมคำที่ pia nuch บอกหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ดูภายในนะคะ เป็นไงข้างนอกเห็นไหมคะ บรรยากาศชิลๆค่ะ pia nuch มาพักอยู่ที่นี่อะค่ะ โอ้ติดใจมากเลย เพราะมันเงียบสงบค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ภายในค่ะ ภายในห้องเห็นไหมคะ สะอาด สะอาดสะอาดค่ะ เครื่องข้างในเขาก็มีแค่พัดลมนะคะ เพราะว่า air condition ที่นี่ไม่ต้องการค่ะ อากาศเย็นมากเลย หนาวค่ะ เห็นไหม ดูบรรยากาศรอบนอกซะก่อน ว่าเป็นยังไงค่ะ ดูนะคะ นี่เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ น่ามาพักไหม บรรยากาศสมที่ pia nuch บอกไหมคะ ค่ะ เชิญนะคะ เชิญมาพักที่นี่ค่ะ pia nuch ชอบมากเลยกับลุงเปียค่ะ pia nuch กับลุงเปียตั้งใจไว้เลยนะคะ ว่าเราจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าบรรยากาศสมกับที่เราอยากที่จะมาเลยค่ะ ดูค่ะ มีทุ่งนาสวยงาม เพื่อนๆดูไหมคะ เหมือนกับนาขั้นบันไดเลยอ่ะ โอ้โห สวยมากเลย และข้างล่างอ่ะเป็นลำธารนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหมคะ น้ำนะ เป็นลำธารเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีทั้งภูเขา มีทั้งลำธาร มีทั้งทุ่งนาเป็นขั้นบันได สวยมากค่ะ so beautiful สวยจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าไปดูเห็นไหม ได้ยินเสียง เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำนะ นี่เห็นไหมคะ ห้องน้ำเขามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำเขาก็สะอาดค่ะ ใช้ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนต้องการความสงบมาที่นี่ได้เลยนะคะ Good Ozone ค่ะ Good Ozone ค่ะ มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายฝั่งนู้นให้ดูอีกหนึ่งฝั่งนะคะ
ระบายสีมันสวยงาม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสมุนไพร
สวยจริงๆ นั่นค่ะลุงเปียกำลังคุยกับน้องๆเขาอยู่ค่ะ
หรือไม่ก็เราไม่อยากเสียค่า ค่าไฟ
ขอบคุณมากเลย
อันนี้ไฟโซล่าขายนี่
ครับผม
พอถึงตอนนี้มันก็ติดแล้ว save ค่าไฟอันนี้ก็เหมือนกัน เวลาลูกค้ามาต้องการก็ติดเขานี่แนะนำให้
ใช่ครับใช่ครับครับขอบคุณมากครับ
save เงิน น้องทำถูกต้องแล้วน้องทำถูก
นี่ค่ะ
ครับผม
ต้องแล้วอืมตามครับ
เจ้าของน้องเขาน่ารักค่ะ
สวัสดีครับ
เขาพาค่ะ
สัมภาษณ์ได้เลย
เขาพา เปิดได้กี่ปีแล้วคะ
ครับ ครับ
น้องเปิดได้
ไม่ยังไม่ถึงปีเลยครับพี่
ยังไม่ถึงปีเหรอ
ครับก็ประมาณสักเจ็ดแปดเดือนครับ
อ๋อเหรอโอ้เก่งนะ
เก่ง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 
แล้วก็จะมีโซนข้างล่างอีกยังไม่เสร็จครับ
สุ ยังยังไม่เสร็จเนาะ
ติดริมน้ำครับผม
ค่ะ ใครต้องการความเป็นส่วนตัวและความเงียบสงบมาที่นี่ได้เลย
ไอมาที่นี่
ครับ
มาที่นี่เลยค่ะ
ตรงนี้
เงียบดีค่ะ
อำเภอบ่อเกลือห่างจากอ่าบ่อต้มเกลือสินเธาว์นะครับ
ใช่ค่ะ
ประมาณหนึ่งกิโลทางไปสปันครับ
หนึ่งกิ ถูกต้อง อัน อันนี้อยู่ระหว่างเลยค่ะ
ครับ
ระหว่างทางไปสปันนะคะกึ่งกลางเลยค่ะตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะ
ใช่ครับ อีกห้ากิโล ที่บ่อเกลือครับอยู่บ้านบ่อเกลือเลย
อ๋อ อยู่บ้านบ่อเกลือแล้ว
ครับอำเภอบ่อเกลืออะไรตรงนี้ครับ
เลยนะคะ ค่ะ เกลือขุนเขาค่ะ เกลือ เกลือสินเธาว์ อย่าดูตรงนี้
เกลือสินเธาว์ครับผม
อืม
ค่ะ
อันนี้ ยังแนะนำให้เขาทำอาหารด้วย
นี่เห็นไหมคะ
นี่ข้างหน้า
ดูข้างล่างนะคะ นาขั้นบันไดค่ะ สวยงามเลยตรงเนี้ย ทิวทัศน์เขาเนี่ย ชิลๆเลยนะคะ สวยมากเลย
นี่ตายนี้
ใช่ สวยงามค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการมาพักผ่อนนะคะ อำเภอบ่อเกลือค่ะ
Good Ozone นะครับ
ใช่ค่ะ Good Ozone ค่ะ Good Ozone จริงๆ สมชื่อค่ะ
ครับผม
pia nuch ยังชอบเลย ชอบมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม และขอบคุณน้องเขาด้วยที่เราให้
อืม
ที่เราได้มาถ่ายทำ แล้วเราก็ได้อยู่พักสบายด้วยค่ะ
อืม
อากาศเย็นสบายนะคะ สวัสดีค่ะ